แล้วครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับคุณผู้ชมทางด้านของกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะครับก็ได้นำสินค้าเกษตรของหน่วยออกจำหน่ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะในราคาที่ถูกด้วยนะครับจะถูกแค่ไหนไปติดตามกันครับ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์โดยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดนะครับรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีนำกำลังพลชุดปฏิบัติการพลเรือนขุนอาสาหนึ่งหนึ่งเจ็ดพร้อมด้วยยานพาหนะของหน่วยนะครับซึ่งปรับดัดแปลงให้เป็นรถพุ่มพวงคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ในตอนนี้เลยเขานำผลิตผลทางการเกษตรของหน่วยเนี่ยจากโครงการทหารพันธุ์ดีตามแนวพระราชดำริโดยการบริหารจัดการพื้นที่ภายในหน่วยเพื่อใช้ในการเกษตร
อ๋อ ค่ะ
ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและก็แนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารแก่กำลังพลและก็ประชาชนโดยรอบค่ายด้วยครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะ มีทั้งกล้วยน้ำว้านะคะ ผักบุ้งจีน ผักคะน้า กวางตุ้ง มะเขือ ถั่วฝักยาว ตะไคร้ ต้นหอม ผักชี รวมถึงไข่ไก่ด้วยนะคะ เขาก็ตระเวนออกจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย คือได้กินอาหารที่
อืม
เขาเรียกว่าไง ปลอดภัยปลอดสารพิษแล้วนะคุณ
ครับ
ก็ยังได้ในราคาที่ถูกด้วยนะคะ พอออกตระเวนจำหน่ายให้กับประชาชนแล้วเขาก็มีการจำหน่ายกันแบบในราคาที่ถูกมากๆนะคะ อย่างเช่น อหอมผักชี ผักบุ้งจีนคะน้าอะไรเงี้ย ขายกำละห้าบาท ซึ่งสมมุติว่าในตลาดเนี่ยขายกำละสิบบาทใช่ไหม
โอ้โห ใช่เลย
อันนี้เขาขายกำละห้าบาท ถูกกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ซึ่งชุมชนรอบค่ายบ้านหนองแขม ตำบลถนนแค และบ้านถนนใหญ่ ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ทหารเขาดูแลอยู่แล้ว อยู่รอบๆค่ายเขาอยู่แล้ว
ครับอืม
เขาก็เลยอยากช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ช่วยอะไรมากไม่ได้ก็ช่วยให้เขาได้ซื้อของในราคาถูกเอาไปประกอบอาหารก็ยังดีนะคะ แล้วก็ยังแจกหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มาสนับสนุนสินค้าทางการเกษตรของหน่วยอีกด้วยอ๋อ
อ่านี่ก่อนอื่นเราต้องชมเลยนะครับว่าผักที่เราเห็นอยู่เนี่ยงามนะ
งามด้วยปลอดสารพิษด้วยคุณเนี่ยคุณดูสิ
ไม่น่าเชื่อ
เห็นไหม
ฮะ โอ้โหต้นใหญ่ด้วย
อ๋ อผักบุ้งนี่คือแบบว่าใบงามๆต้นอวบๆเลยอะคุณ
ครับ
พูดแล้วก็อยากกินผัดผักบุ้งเลยนะ
ไม่รู้ว่าเป็น เขาเรียกว่าไม่รู้ว่าเป็นฝีไม้ลายมือของพ่อบ้านหรือว่าเป็นทางด้านของ
แม่บ้าน
แม่บ้าน
นะ
ทหารนะฮะก็นี่เลยเป็นไข่ไก่ผลิตผลทางการเกษตรมีผลไม้ด้วยไปจัดจำหน่ายกันในราคาที่ถูกมากๆใช่เลย
มีครบอะนะคุณคุณดูสิ ฟักทองเขาก็มาหั่นเห็นไหมหั่นใส่ถุงใส่ถุงคือแบบว่า
อืม
แบบบางคนก็คงไม่ซื้อไปทั้งลูกหรอกเนาะไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
ดีนะ
อันนี้เขาก็แบบหั่นออกมาเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเผื่อจะไปแบบไปผัดก็ได้
ครับ
ไปบดฟักทองก็ได้นะคะ
ใช่เลย
หรือจะเอาไปทำแกงก็ยังได้
ครับผม
เห็นแล้วก็อยากทำกับข้าวแล้วคุณหิวแล้วตอนนี้
<laughs> ใครผ่านไปผ่านมาเห็นรถนี้นะฮะโบกซื้อได้เป็นการ
ค่ะ
อุดหนุนด้วยกับโครงการดีๆนำสินค้าเกษตรสู่มือของพี่น้องประชาชนนะครับ